สวัสดีครับพี่น้องที่เข้ารายการครับ วันนี้มาติดตามเบิ่งครับ มื้อนี้มาหาจอบบ่อนครับ ว่าสิหาปลาไปป่นว่างั้นนะ มาหาเบิ่งปลาดุกทางนี้นะครับ มันมีท่อหนึ่งอยู่นี่ ว่าสิหว่านใส่ หาจะได้ปลาไปป่นครับ ปลากดนี่ครับ โอ้ย บ่อนขึ้นพอดีครับ มันสิหว่านแม่นหว่านแน่บ่ครับ หว่านจวดลงไปเลยครับเนี่ย อ๋อ ว่ามันอยู่นี่แหละครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยม มื้อใดก็ฮ้อน แดดฮ้อนหยังครับ แล้วไฮ่เฮ็ดนาแล้วก็ออกมาหาอยากหากินครับ ตึกสอนหย่อนแห จอบบ่อนหาปลาอีไทย ปลาดุก ปลาข่อไปป่นว่าซั่นครับ สิหมานบ่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ฝากช่องแหน่เด้อครับเด้อ ช่องเฮาเอาแต่ปลาธรรมชาติเด้อครับเด้อ บ่ได้เอาปลาเลี้ยงปลาหยัง เอาแต่ปลาธรรมชาติ ปลาแบบพื้นบ้านอีสานเฮาเลยเด้อครับเด้อ พี่น้องก็ฝากช่องนำแหน่นะครับเนาะ
ดอกแรกเอาขึ้นมาแล้วครับ ปลากดสองโตครับ ปลาขาวก็ได้หลายเติบอยู่ครับ แต่ว่าบ่กามปานใดนะครับ หว่านลองอีกเบิ่งทางนี้เบิ่ง หว่านหาไปค้ำไปงมไปครับ น้ำก็บ่เลิกปานใดนะครับ วิถีชีวิตของชาวอีสานครับ หาอยากหากินครับ อากาศร้อนมาตึกสอนหย่อนแห หาอยากหากิน มุดน้ำตามปลาเนี่ยครับ ว่าหั้นบ่กามปานใดสิเบิ่ง ยองลงไปอีกเบิ่งกันนะว่า มันอยู่ซื่อนี่แหละท่อ เห็นปลาขาวน้อยบ่อนมาแมบมาแมบขึ้นว่าหั่น เลยสิหว่านลองเบิ่ง มับลงไปครับ นี่ครับ หาอยากหากิน วิถีชีวิตชาวอีสาน หว่านข้าวหว่านน้ำ ข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วก็มาลงน้ำลงหยัง หาอยากหากินไปครับ หาเทื่อได้ป่นได้แจ่วได้ นี่ครับ บาดว่าหั่นครับ ปลากดสองโตครับ กำเต็มมือตึง ปลากดกับปลากดไข่เด้อ เอามาป่นสิป่นได้บ่พี่น้องว่า ป่นปลากด ปลาข่อก็เคยป่นอยู่ครับ พ่อแม่พาป่นนี่เบิ่งไข่นะครับ ร่อนไข่เหลืองเห่อเลย โอ้ เสียไปนึ่งก็สิกินไข่กินหยังก็สินี่เลยครับ บ่คักใจก็สิหว่านเบิ่งอีก เบิ่งหาเทื่อมันได้ตื่มกันไว้อีกครับ จวดลงไป ครับ มุดคำหาคำเบิ่งแล้วก็คือสิเบิดบานแล้วครับพี่น้องครับ นี่ก็สิได้ส่ำนี้ล่ะ คือเดี๋ยวเบิ่ง ขาสี่สังหลังคำเบิ่งสุกมุมสุกแก่แล้ว คือสิเบิดหมานส่ำนี้ล่ะ คือสิได้อยากได้กินส่ำนี้ล่ะครับ ปลากดสองสามโตกับปลาขาวนี่ล่ะ ได้ต้มได้แกงครับ พอได้อยากได้กินแล้วครับ ปลากดตัวใหญ่ๆ แม่ไข่แม่หยังที่ได้กินได้นึ่งได้หยังได้ต้มได้หยังอยู่นั่นครับ โอกาสหน้าสิได้นำมาอัปเดตให้พี่น้องรับชมใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ